ตั้งแต่ท่านตรัสรู้มา นำเอาความเมตตาปราณีไปใช้ต่อโลก สัตว์ทุกจำพวก แม้แต่ช้างนาฬาคิริง ตกมันร้ายกาจขนาดนั้น ทำให้ทำลายสิ่งทำลายของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าฟาดฟันแหลกลานไปเลย มันก็ตัวใหญ่เหลือเกินนะ ถ้าเหยียบพระองค์ก็คงแบนไปหมดละ แต่ท่านไม่มีหัวใจที่จะต่อสู้ ที่จะเบียดเบียนเขาเลยแม้แต่น้อย ยืนกำหนดจิต มีใจเมตตามาก อันนั้นก็วิ่งจั่นเข้ามาเลยช้างวิ่งเข้ามาใกล้ มองดูหน้าพระบรมศาสดาในตาของพระพุทธเจ้าเหมือนหยาดน้ำผึ้งฉะนั้นพระพุทธเจ้าประจันกับช้างนาฬาคิริงด้วยเมตตา เอาเมตตาเขาว่า มองช้างเหมือนยังเคยเลี้ยงกันมาแต่ปางก่อนอย่างนั้นนะ นาฬาคิริงเอ้ยสงสารเว้ย ความเมามันลืมเนื้อลืมตัวฟาดฟันสิ่งของตะบันหันแหลกมา คนก็ตายมีหรือเปล่าเนี่ยโอ้ น่าสงสารเนาะนาฬาคิริงเอ้ย ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะช้างมองดูในตาพระพุทธเจ้าแล้ว มันว่าวิวเข้าไปในหัวใจพุทธนะ ว่าวิวเข้าไปในหัวใจช้าง ความเมามันสว่างขึ้นมาแทนที่ โอ้ เราทำลายอะไรต่ออะไรมหาศาลมากมายแล้ว คนผู้อย่างนี้เราจะทำลายได้อย่างไร หมู่ฟุบเอางาลงเสียบดินดีกว่า เอางาลงเสียบดินใกล้ๆต่อหน้าพระองค์นั่นแหละพระองค์ยืนอยู่เอามือคำคำอ้อมพระบาทดูดเอาขี้ฝุ่นละอองทั้งหลาย ที่ติดผ้าพระบาทของมันมาติดพระบาทมาดูดเอาดูดเอาดูดเอายกขึ้นมาเป่าใส่หัวตัวเองเนี่ย เข้าลบขนาดนั้น ช้างมีความสำนึกสูง เข้าลบ ผู้มีเมตตาสูงขนาดนี้เราไม่มีอะไรที่จะ ให้ มีแต่ความบูชา ขอความศักดิ์สิทธิ์เมตตาจากพระองค์นี่แหละดูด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 เอา ฝุ่นละอองอะไรอยู่ที่พระบาทแถวนั้นใกล้ๆนะเอามาเป่าหัวตัวเอง เป่าหัวตัวเองสองครั้งสามครั้งแล้วก็แจ้งว่าเลยโถเรามาอยู่ที่ไหน วิ่งจันกลับเข้าไปจำลองเอง จำลองนะหมายถึงที่ขักขังช้างอยู่โน่น ไม่ได้ทำลายใครอีกต่อไปเลยนี่แล้วเมตตัมภูเสกวิธินากิตวามุนินโน พระพุทธเจ้า ชนะช้างนาฬาคิริงด้วยเมตตา มีอานุภาพถึงขนาดนั้นในสมัยฝนตกหนักอยู่ที่ไหนอยู่ที่ต้นว่า มีพญานาคขึ้นมาแผ่พังพาน หุ้มเอาไว้ ฝนตกหนักอย่างนี้ทั้งลูกเห็บทั้งอะไรอย่างนี้ พญานาคมุจลิน ไปอยู่ไม่ได้ไปช่วยพระบรมศาสดาเลื่อยมาเลยเลื่อยขึ้นมาเลย เลื่อยขึ้นมาแล้วก็มาขนด อ้อมเข้าอ้อมเข้าอ้อมเข้าขนด ขนดอ้อมป้องกันไม่ให้ฝนตกถูก แล้วก็ ยกหัวขึ้นแผ่พังพาน หุ้มไว้ไม่ให้ตกนั่นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นแม้ท่านไปอยู่ในป่าหลีกเล่นหนีไปอยู่ในป่าก็มีช้าง ดึงเงาบัวฝักบัวขึ้นมาถวาย ช้างก็มีน้ำใจ เคารพบูชาเทิดทูนพระบรมครู